คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม อมวัดมาพูด เมื่อวันเสาร์ทัวร์กัวลาลัมเปอร์ลงแถวๆทำเนียบรัฐบาลไทย ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ทีมงานของนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถึงเอาเพลงอมพระมาพูดของพี่เบิร์ดกับพี่เสกมาประกอบคลิปการเดินทางมาเยือนไทย เพลงตั้งเยอะไม่เอามาอะไรดลใจให้ใช้เพลงนี้ ไปดูท่อนฮุกที่พี่เบิร์ดกับพี่เสกร้องสิครับ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม ประเด็นมันอยู่ตรงที่ในคลิปนายกอันวาหารือกับทักษิณและแพทองธารด้วย ถ้าตั้งใจใช้เพลงนี้ถือว่าใจร้ายครับคงไม่ตั้งใจหรอกครับของแบบนี้มันพลาดกันได้แม้ไม่ควรก็ตามแต่ความผิดพลาดมันสะท้อนความถูกต้องอยู่เหมือนกันในแง่การเจรจาความเมืองทีมงานของนายกอันวาอาจจะอ่านออกว่าการเจรจากับทักษิณนั้นเชื่อถือได้แค่ไหนเพราะทักษิณคืออดีตนักโทษหนีคดีคอร์รัปชันอย่าว่าแต่อมพระเลยอมวัดมาพูดก็เชื่อได้ยากการที่นายกอันวาตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนคนรอบตัวนายกอันวาบางส่วนอาจไม่พอใจก็เป็นได้ นี่อาจเป็นต้นตอความผิดพลาดที่ไม่น่าเกิดขึ้นครับทีมงานนายกอันวาถอดคลิปเจ้าปัญหานี้ออกแล้วโพสต์คลิปใหม่ใส่เพลงประกอบใหม่เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นแทน ก็ยังทำให้ต้องตั้งปุจฉากันอยู่ดีทำไมถึงเลือกใช้เพลงพระราชนิพนธ์เพลงยามเย็นมีประวัติที่มาที่ไปน่าสนใจครับยามเย็นเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่สองพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชนิพนธ์ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะยังทรงเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช เป็นงานทดลองของพระองค์ในจังหวะฟ็อกทรอตทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิรินิพนธ์คำร้องภาษาไทยและท่านผู้หญิงนพคุณทองใหญ่ณอยุธยาแต่งคำร้องภาษาอังกฤษแล้วพระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์ที่มีคำร้องสมบูรณ์ให้ครูเอื้อสุนทรสนานนำออกบรรเลงในงานของสมาคมปราบวัณโรคณเวทีลีลาศสวนอัมพรเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นับเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกที่นำออกบรรเลงสู่ประชาชนเป็นเพลงที่ร่าเริงแจ่มใสเหมาะสำหรับการเต้นรำในสมัยนั้น ความหมายของเพลงยามเย็นกล่าวถึงการที่คนรักจากไปไกลมีความคิดถึงและความรู้สึกดีๆต่อกันแม้ยามต้องห่างไกลย้ำเตือนให้รับความเป็นจริงและปรับตัวให้ได้กับความเปลี่ยนแปลง ได้เปรียบเปรยคนรักเป็นดั่งดวงอาทิตย์ที่กำลังลับจากฟ้าไป โดยเนื้อร้องทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเปรียบเปลยและมีความหมายแทบจะเหมือนกัน คนรักจากไปไกลย่อมนำมาซึ่งความคิดถึง คนในตระกูลชินวัตรรู้ซึ้งดีครับ ครับ กิจการต่างประเทศไม่ว่ารัฐบาลชาติไหนต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำมาซึ่งปัญหาใหญ่ได้ เช่นกรณีนายกอันวาข้างต้นนี้ ชาวมาเลเซียอยู่ไกลเหตุการณ์ ต่างวัฒนธรรม คงไม่รับรู้อะไรมาก ผิดกับคนไทยครับ วิจารณ์กันลั่นทุ่ง ก็ทำนองเดียวกันกับการที่นายกอันวาตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษา คนไทยบางส่วนยอมรับได้ แต่ชาวมาเลเซียถล่มนายกอันวาไปเต็มๆ อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ ก็คนมันไม่ไว้ใจ ทำไงได้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายน นายกแพทองโพยจะเดินทางไปเยือนกัมพูชา ตามคำเชิญของสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา จะมีการหารือความเมืองเต็มคณะของผู้นำทั้งสองประเทศ เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามเอกสารสำคัญต่างๆร่วมกัน เป็นประธานร่วมในพิธีเปิดตราสัญลักษณ์ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชา นายกแพทองโพยังมีกำหนดการเข้าเยี่ยมคารวะ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ประธานวุฒิสภา นักการเมืองตระกูลชินวัตรไปพบกับนักการเมืองตระกูลฮุนของกัมพูชา ไม่ว่านัดเจอกันที่ไหน คนไทยจะพากันจับจ้องเป็นพิเศษ เพราะเกรงจะมีวาระซ่อนเร้น ฟังตรวจสอบรัฐบาลตั้งคำถามแล้วครับ ไปคุยอะไรบ้าง มีผลกระทบกับประเทศไทยหรือเปล่า พิชิตชัยมงคล แกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.โพสต์ข้อความถามว่า นายกแพทองธารชินวัตรจะไปเยือนกัมพูชา พบฮุนมาเน็ต นายกกัมพูชา วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมษายนนี้ หลังประชุมครม.เสร็จ การไปกัมพูชาของแพทองธาร มันสะกิดความไม่ไว้วางใจของคนไทยหลายคนไปด้วยเหตุเพราะนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลยังคงมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเลที่ต้องการแบ่งกัน ห้าสิบห้าสิบ กับกัมพูชา แต่ขณะเดียวกันกัมพูชาเขาไม่ได้คิดตรงผลประโยชน์ เพราะเขาปลุกระดมคนทั้งกัมพูชาว่าจะเอาเกาะกูดคืน รวมทั้งปราสาทตาเมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์ การไปเยือนกัมพูชาของแพทองธารจึงอดคิดไม่ได้สองเรื่อง คือ หนึ่ง ด้วยความรู้ที่แพทองธารมีจะทันเกมการเมืองที่เป็นธงหลักของกัมพูชา คือเรื่องดินแดนจะเท่าทันเขาไหม สอง ธงหลักของรัฐบาลเพื่อไทย คือพื้นที่อ้างทับซ้อนแบ่งผลประโยชน์ ห้าสิบห้าสิบ ก็ถูกคนไทยคัดค้านอยู่ ข้อสังเกตที่ต้องจับตามอง คือมติครม.วันอังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีมติครม.อะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับการไปกัมพูชาครั้งนี้หรือไม่ นายกแพทองธารต้องตอบให้ชัดว่าไปกัมพูชาครั้งนี้มีวาระซ่อนเร้นอะไรอย่างไร เรื่องน่ากลัวที่สุดก็คือจะมีอะไรหมกเม็ดไปจากประเทศไทยหรือไม่ การแบ่งผลประโยชน์ทางทะเลแม้จะยังไม่ถึงเวลาที่ผู้นำสองประเทศจะทำความตกลงอะไรกันแต่ก็ไว้ใจไม่ได้ครับเพราะทั้งรัฐบาลไทยและกัมพูชาล้วนอยู่ภายใต้ผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลเหมือนกันฉะนั้นใครที่บอกว่าการเยือนกัมพูชาครั้งนี้ไม่มีอะไรแค่กระชับความสัมพันธ์อมวัดมาพูดอย่าเพิ่งเชื่อครับ ทักษิณฮุนเซนยังต้องกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นจากที่แน่นหนึบกันมานานแล้ว มันน่าสงสัยไหมครับ